คนชี้โชค งวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่นบน 4 5 เลขชุด 2 ตัว 05 45 85 ชุด 3 ตัว 405 685 ล่างให้เด่น 3 กับ 7 ชุด 2 ตัวล่าง 34 74 38 78 ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน เลขเด่นล่าง 0 เข้าหลักหน่วยล่าง นิตยสารบังเอิญ งวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขเด่น 6 3 เลขชุด 2 ตัว 62 64 67 69 32 34 37 39 มิสเตอร์บอลงวดวันที่ 1 กรกฎาคม ให้เลขชุด 3 ตัว 926 927 928 906 908 เลขชุด 2 ตัว 06 16 26 17 27 08 18 28